นี่คือปลาที่เราจับมาช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายเราได้ปลากระดีสองตัวปลาช่อนหนึ่งตัวโดยที่เราใช้แค่อุปกรณ์แค่
จับ
จับมือแค่นั้นเองนะครับ รอบนี้เราจะไม่ใช้ตะข่ายในการดักแล้วนะครับ รอบนี้เราจะใช้มือซุ่มแล้วก็สวิงในการจับปลาสลิดกับเอ้ยไม่ใช่ปลากระดีกับปลาช่อนนะครับ
ไปเพื่อนตามพี่ปุ้มไปจับปลากัน
ไปกันเลย นี่นะครับ จุดที่เราเจอปลากระดี่เยอะๆนะครับ หน้าบ้านน้องโชคนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ นู่นอู้หูมาไม่ทัน มาไม่ทัน นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วอ่า
โอ้ย
ดักไปแล้ว ดักไปแล้วอ้าวมุดมุดไปแล้วพี่ปื้ม รอดไปแล้วโอ้ได้ดิ
อะไรเนี่ย
<laughs> โอ้โห
ทำไมไม่เอาสวิงสอง
ดักไว้เฉยๆ
ทำไมไม่เอาสวิงสองอันน่ะ
อ้าวอันนี้ให้พี่ปื้มก็ได้
อุ้ยได้ได้ปลาสลิด
ปลากระดี
มันคือปลาสลิดพ่อ
พี่ปื้มบอกเป็นปลาสลิดเพราะว่าน่าจะเป็นปลากระดีนะครับ
ปลากระปลากระดีสายพันธุ์ปลาสลิดเขา
เหมือนปลาสลิดนะครับเพื่อนๆ
เขาจุบกัน
เขาจุบกันดูดิลายเหมือนปลากระสลิดเลย
ปล่อยปล่อย
สายพันธุ์ปลากระดีแหละมั้ง
อืม
โอ้โหตัวแรกง่ายมาก ไหนอ่ะ
มีไหม
ดึงดึงกลับดึงไปดึงกลับ ดึงไปดึงกลับดึงกลับด้วย
ไม่ได้แล้ว
เอา
มันดึงกลับไม่ได้แล้ว พูดอย่างนั้น
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่เห็นจะได้เลย
นะมาเราเลยลองตัก
เมื่อกี้น้ำมันงุ่มบึ้มบึ้ม
จริงเหรอ ไม่มีปลาอะไรว่ายออกมาเลยเฮ้ยนั่นช่อนปลาช่อนเจอแล้วเจอแล้วจริงๆด้วย นี่ได้แล้ว <laughs> โอ้ยพี่ปื้ม
ได้งงแบบงงเลยเหรอ
ของจริงพี่ปื้มบอกเจอของจริง โอ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
้ เหรอ
ตัวนี้แหละ
ไม่ใช่ปลากระดีนะครับปลาช่อน
ยาฮ
โห
ู ว้าย
เอาไปตั้งไว้ตรงนู้นพี่ปื้มไว้ตั้งไว้ตรงนู้นเลย
จะได้ไม่ต้องกระโดด
สุ่มเรายังไม่ทันได้ใช้งานเลยพี่ปื้ม ได้แล้วสองตัว เอาได้อีกแล้วนี่ปลาอะไรนี่ โอ้นานๆได้ทีนานๆได้ที นานๆได้ท
ปลาอะไร
ีใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ปลาใน
ปลาอะไรครับ
ปลาซิว
ปลาซิว ปลาซิวไม่ได้ได้บ่อยๆนะครับปลาซิวนะครับ
ได้ยากนะว้าย
อ้าว
นี่ไงนี่ไงอยู่
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละช้อนให้หมดเลยช้อนให้หมดตรงนี้เลย
โอ้โหมันติดหญ้าแล้วนะ เรื่องการจับปลาเราต้องจับ ให้ดีนะไม่งั้น ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องทำหลุดอ่ะ
เออทำหลุดตลอดเลยพี่ปื้มอ่ะ
ทำของส้มหลุดแล้วที
ไม่เห็นอะมองไม่เห็นเลย <laughs> อุตส่าห์ได้นะ ร่วงแถวๆนี้แหละ แต่เขาหมกตามเขาหลบตามหญ้าแล้วอะ ตักไม่โดน กี่ตัวแล้วพี่ปุ้มกี่ตัวแล้ว เพิ่งจะได้ปลาช่อนกับปลาเอ้าปลาช่อนหายไปไหนอะ
เอาไปช่างไหน
เอา
นี่ไง
ไหน
<laughs> นี่มันว่ายอยู่นี่ดิ
สุ่มไหมสุ่มไหม
ไม่ต้องซูม
ใช้สุ่มไหม
ได้อยู่แล้ว
โอ้โห
ใช้ซูมได้ซูม
ใช้สุ่มได้นะ นี่นะครับ เวลาที่เราจะใช้เหมาะที่สุดคือเหตุการณ์แบบนี้นะครับสุ่มนะครับ น้องโปรดก็หนีหายไปเลยเว้ยครอบไปเลย อ่าครอบเสร็จเราก็จะใช้มือล้วงไปนะครับ แต่สุ่มอันนี้ก็ไม่ได้ขนาดเท่ากับเด็กนะครับแขนอาจจะล้วงไปยากหน่อยครับ
เจ้าจอด
<laughs> นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆ พี่ปื้มต้องดันให้ชิดขอบอ้าวติดแล้วติดแล้ว ให้ไปไหนแล้ว นี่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 โอเค
จะไล่มา เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
เห็นไหม
ในจานี้
มองหน่อยพี่ปื้มมองด้วย ล้วงไปมอง
โอ้ยแค่นี้เอาเลยโอ้แค่นี้ โอ้โห
บอกอย่าซน
แค่นี้อ่ะ
ทีหลังอย่าหนีอย่าซน นี่ได้แล้ว เยอะด้วย มันซ่อนอยู่ตรงนี้กันนี่ นี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้กัน พี่ปื้มดูดิ เยอะมาก
ไหนอะ
บอกแล้วเป็นฝูง ไม่หนีไปไหนหรอกเอาไปดู
อะไร
พี่ปื้มบอกเจอปลาช่อนเล็กเหรอ
โอ้ย มัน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 ตัว
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
มันตัวเล็กจี๊ดมาก
เหรอ
จับไม่ได้
อ่ะให้พี่ปื้มไปจับเต็มที่เลย เขาบอกแล้วมีเป็นฝูง อ่ะคัดเลือกได้เลย
ไหน
ตามสไตล์วัยรุ่น
ไม่เห็นมีเลย
นี
โอ้
่
ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ได้ปลากิมมาด้วย
ทีเดียว ช็อตเดียวมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
ช็อตเดียวได้ ทั้งทั้งกลางทั้งทั้งใหญ่ทั้งทั้ง
มันมันอยู่เป็นฝูงเลยนี่
ทั้งทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่
รุ่นเล็กนี้เราไม่ค่อยได้เนาะนี่นี่คือตัวรุ่นลูกเขานะ
โอ้และ คือคืออะไร
โน่นไปเพิ่มรีบจับเร็ว ไม่หมดนะยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ นี
อะไรเนี่ย
่ เยอะไหมล่ะ
เยอะมาก
เราโปรดมาเร็วได้ปลาเยอะเลย
เยอะ จนจับไม่อุดเลย
เจอไหมเจอไหมเนี่ยนั่นไงมันขึ้นลอยน้ำขึ้นมานั่นไงนั่นไงหลายตัวเลยนี่นี่เห็นเบ้าเห็นเบ้า
เห็นเห็นเห็น
เห็นเบ้า
เห็นเห็นเห็น
<laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อจะยกตัวนี้ออกให้นี่ไงนี่ไงเป็นแก๊งเลยนี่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 ไล่ไปไล่ไป
พ่อดักพ่ออย่าไปดักตรงนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่อ๋อจะดักงั้นเหรอ
พ่อไล่เลย
มันอยู่ใต้นี่ดิเอาไปไป เข้าสวิง ไป เอาพี่ปุ้มยก
อะไร
เข้าไหมไม่เข้าเลย
ไปช่อนตัวใหญ่หลุดไปเลยอ่ะ
ปลาช่อนหายอีกแล้วเหรอ หายจริงเหรอ
ไม่หาไม่ทางนี้เลย
เฮ้ยนี่ไง
ไหนอะ
นี่หลบอยู่นี่นิ่งมาก เนียนไหมเนียนไหม
เนียนเนียนเนียน
เนียน
ดูดูการแอบเขานะ เขาเขาเนียนขนาดไหน
เขาเป็นการพรางตัวเอาชีวิตรอดนะครับ
เขาเขาเนียนขนาดไหนดูดิ
เพื่อนๆเห็นปลาช่อนไหมครับตอนนี้มีใครเห็นบ้าง พี่ปื้มชี้ให้ดูหน่อยอยู่ตรงไหน
นี่
นี่ไง
นี่ไง
อยู่นี่ไง มาครับโอ้โห
แม่นะพ่อ ยาฮ
เยอะแค่ไหนครับน้องโปรด
ู เฮ้ยเดี๋ยว
น้องโปรดรู้จักปลาอะไรบ้างครับ
เจอบ้านดิ
น้องโปรดรู้จักปลาอะไรบ้าง
ไป
เดี๋ยวเราจะชี้ให้น้องโปรดทายชื่อนะน้องโปรดตัวนี้ปลาอะไรครับ
อัน เริ่มปลาช่อน
ไม่ใช่ตัวนี้ปลาช่อน
ปลากระดี
อันนี้เรียกว่าปลากระดีนะครับ
ปลาจีอันนี้ปลาอะไรเริ่มปลา ปลาตัวเล็ก
นี่ปลากระดีก็มีหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆดูสิมันไม่เหมือนกันนะ
บอสบอสบอส
ดูดิ ไอ้เพิ่มยกขึ้นมา
บอส
ไอ้เพิ่มยกขึ้นมาปลาสักกระดีสักตัวหนึ่ง
ปลาจีได้
ที่ไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้ย
ว้าจะโชค
อ่ะ นี่เพื่อนๆนี่ดูครับสองตัวนี้ไม่เหมือนโดยกันที่
ปลาช่อน เลือด
ไม่เหมือนกันเลยนะครับลายสีด้วยนะครับเพื่อนๆดูสิ นี
อืม่ไม่
แล้วนี่ก็ปลาช่อนเราได้ปลาช่อนทั้งหมด
เย้
สองตัว
ปลาดำเพื่อพ่ออยู่บอสฮะอันอันนี้ปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
อ่ะโปรดดูน้องโปรดดูตัวนี้ปลาอะไรครับ
มันปลากระดี
กระดีตัวเล็ก
ปลาจูจีเฮ้ย
ปลาช่อนปลาช่อนน้องโปรดรู้จักอยู่แล้ว
เปิด
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น้องโปรดตัวนี้เลย นี่นะครับเพราะเพื่อนๆเคยเห็น
เปิด ท่อน
ตามตลาดนัดอาจจะเคยเห็น คล้ายๆกับตัวนี้นะครับ <laughs> เอาเพื่อนๆ
เปิดนี่ปลาอะไรเปิดนี่ปลาอะไรปลาช่อนเออถูกต้อง
ถูกต้องนี่น้องโปรดนี่
เรีย
ตามตลาดนัดเราอาจจะเคยเห็นคล้ายๆแบบนี้
ปลากิมปลาจิม
อันนี้ปลากีมเป็นญาติกับปลากัดนะครับ
นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
ปลากระดีหนวดยาว
ปลาอะไรเฮ้ย หลับดาวเฮ้ย
อ่าโอเคครับวันนี้ก็ช่วงเย็น
นี่ปลา
เราได้ประมาณนี้เนาะทั้งหมดกี่ตัว
น้องโปรดชอบตัวไหนที่สุดปลาช่อนอ่าพี่ปุ้ยชอบตัวนี้
มา เพิ่มชอบปลากระดีตัวเล็กนะครับ
อ่ะอ่ะพ่อชอบตัวไหนเลยพ่อนั้นเลยพ่อชอบตัวไหน
พอชอบปลากระดีตัวลายนะครับตัวนี้ตัวนี้
พ่อครับพ่อครับนี่
โอเคน้องโปรดปลาช่อนสองตัว
ยาย
ทั้งหมดนี้ที่เราจับได้มาใช้สุ่มโดยเฉพาะเลยนะครับ
โอ้ย พ่อครับ
สุ่มได้กี่ตัวพี่เพิ่ม
ไว้แบบนี้โอ้ย
ตัวเดียว <laughs> ที่เหลือใช้สวิงกับมือนะครับ
โอ้ยมันจิ้มเลย
โอเคบ๊ายบาย